เสือยอด เสือยอดหยุดยิงฟังทางก่อน
อ้าวเป็นใครอ่ะ
ข้าเองกำนันเชษ จำเสียงไม่ได้เลยหยุดยิงก่อน
อากำนันละ
เออข้าเอง
อ้าวเฮ้ยพวกเราทุกคนหยุดยิง อ้าวว่ายังไงอากำนัน
เสือยอด เวลานี้เจ้าหน้าที่ได้ล้อมพวกเองไว้หมดแล้วไม่มีใครจะฝ่าวงล้อมไปได้หรอก เองยอมวางอาวุธและก็ยอมมอบตัวซะดีกว่าเรื่องของเองยังมีพอมีทางบ้าง หรือไม่ โทษหนักก็คงจะเป็นเบา เองไม่คิดสงสารแม่และครอบครัวเองบ้างเลย ยอมวางอาวุธจะดีกว่ายอเดยเชื่อข้าเหอะ
อ้าว พวกเราจะเอายังไงกันฮะ เอาไงก็เอากันแล้วแต่พี่เหอะ เพื่อนร่วมชีวิตของข้าทุกคน มือนี้อาจจนสุดปลีกลี้พ้นจากมือกฎหมายอยู่ในวงล้อมแม้ทุกคนจะพร้อมยอมตายแต่ข้าสุดเสียดายชีวิตมากมายวอดวายเพราะข้า ข้าทำผิดไปเพราะคราวเคราะห์กรรม ความแข็งครอบงำเพื่อนทำชอกช้ำแก่ข้านักหนา ปลุกปล้ำลูกเมียซ้ำกระทำแทบเสียชีวา ข้าต้องเสียน้ำตาเจ็บช้ำมุราจึงพลานชีพมัน ข้าต้องเป็นเสืองหลบหนีซ่อนสุขเรื่อยไป มาหลบอยู่ถ้ำแสนไกลเขายังติดตามเพื่อเอาโทษทัน เสือต้องสั่งทำจะขอจดจำบุญคุณไว้มันเคยสุขอยู่ทุกคืนวันกฎหมายตามทันจึงต้องขอลา พวกเราทั้งหลายขอสู้คดี ถึงแม้นโทษมีจะไม่ลบหนีสู่แต่วาสนา เลิกทำความชั่วขอมอบตัวเพื่อรับอาญา หากคุณมีชักพาให้เขาเมตตาช่วยเราพ้นตาย